สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานปิยมหาราชานุสรณ์ 2566 The Charity Gala Night จุดพลังเพื่อโลกยั่งยืน รวมใจชาวจุฬาสานต่อพระราชปณิธานความยั่งยืน วันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานปิยมหาราชานุสรณ์ 2566 The Charity Gala Night ภายใต้แนวคิดจุดพลังเพื่อโลกยั่งยืน โดยมีศาสตราจารย์ดร.บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ นายกสมาคม และดร.จุลพล ทวีศรี ประธานฝ่ายจัดหารายได้ คณะกรรมการดำเนินงานปิยมหาราชานุสรณ์ 2566 ร่วมนำปวงชนชาวไทย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระปิยมหาราชา พระผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ ศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า งานในวันนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด จุดพลังเพื่อโลกยั่งยืน เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล ทรงวางรากฐานงานด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนในหลากหลายมิติ อาทิงานด้านสาธารณูปโภคพื้นฐาน ด้านคมนาคม รวมถึงด้านสิ่งแวดล้อมที่มีการจัดตั้งกรมป่าไม้ขึ้น เพื่อป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน งานในปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือปลอดคาร์บอน โดยจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ตั้งแต่ต้นทาง ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในรูปแบบต่างๆ อาทิการจัด Exclusive Exhibition แสดงภาพถ่ายและเครื่องใช้หาชมยากในสมัยรัชกาลที่ 5 วิดีทัศน์เทิดพระเกียรติพระปิยมหาราช ต้นทานสู่ความยั่งยืน กิจกรรม CU Alumni Talk จุดพลังเพื่อโลกยั่งยืน รวมถึงละครเวทีเทิดพระเกียรติพระปิยมหาราช ชุด Net Zero Hero พลังแห่งรัก พลังที่ยั่งยืน ที่จะพาข้ามเวลาไปยังโลกอนาคต ปี 2050 และการแสดงดนตรีจากวง CU Band และศิลปินนิสิตเก่าจุฬารวมถึงกิจกรรมระดมทุน บริจาคทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันเพื่อสร้างรากฐานทางการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของนิสิตที่ประสบปัญหาด้านทุนทรัพย์ ซึ่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้เกิดความยั่งยืน นอกจากนี้สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมสานต่อพระราชปณิธานความยั่งยืน ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางยึดโยงนิสิตเก่าทุกรุ่น ทุกสาขาอาชีพ รวมถึงนิสิตปัจจุบัน ให้จุฬาเป็นหนึ่งเดียว ร่วมกันขับเคลื่อนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง โดยส่งเสริมทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ ควบคู่คุณธรรมและจริยธรรม ตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืน